เขายังไม่หาย
ไม่หาย
นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวจะหายแล้วพรุ่งนี้ชัวร์
แล้วกินยาที่หมอตั้งให้เปล่า
กินยาป่ะ
กินยาเปล่า
ได้2 วัน
ยาของเขา
ที่หมอจอย
วันเดี๋ยว
ที่ไม่ที่หมอจอยนั่นน่ะหมอติงยังไม่ใช้เลยที่หมอจอยให้ไปนั่นน่ะ
ใช้แล้ว
ใช้หนเดียวเอง
วันนั้นแหละ
วันนั้นแหละหนเดียว
ใช้คือลอง เขาจะอัดวิดีโอไหม อะไรชี้ทำไมฉันพูดไม่จริงเหรอ พี่พูดถูกป่ะ
มันโดนไง
ปอยเลิกแล้วไม่ต้องลาแล้วกลับบ้านนอนไปเลย
รถติดตายแน่เลยอ่ะ
ติดแล้วคือเลยแล้ว
ติดเฉยๆก็ได้
เรื่องตาย
วันนี้วันเสาร์
ไม่รับที่บุ๊กเหรอ
ไปยังไงแล้วไม่รู้
แต่ต่อรองได้ป่ะพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้ต่อรองได้ป่ะ
พรุ่งนี้ไปมากี่โมง
ไม่ได้ ต้องเข้าบท
เยอะ
ต้องเข้าบท
ไปมากี่โมง4 โมง แล้ว3 ทุ่ม
โอ้ยอดเลย
บอกขอพักเบรกแล้ว
เฮ้ยแมนยูไม่ได้เตะวันพรุ่งนี้วันเดียว
แดงเดือด
ไม่เป็นไรหรอก
แมนยูกับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเหรอ
แล้วที่ตารางที่ส่งไปให้ใช่ปะได้ดูปะตารางที่ส่งไปให้
ตาราง
ลิเวอร์พูล
ใช่
ไม่ชอบชอบลิเวอร์พูล
เบคแฮม
ชอบไอ้เนี่ยเจอร์
โอ้ ยโถ่โถ่
ปรึกษาเรื่องวันนี้
เปิดดูในเน็ต
ซ้อมไปเปิดไปไป
เปิดได้ไงอ่ะ ไม่ได้หรอก
สมาธิไม่มีแน่ต่อบทไม่รู้เรื่องมันจะดูบอล
ชวนเขาดูกันทุกคนเลยจะได้แบบ
โดนด่า โดนด่าทุกคนสวัสดีค่ะ
กรอบม็อบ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 
ไม่มีใครดูกับไปแกไปดูคนเดียว
ชนะอยู่แล้วแหละ
โอ้โห
อย่าพูดอย่าพูดไม่ดีไม่ดี
พี่ทวิตบอก
เดี๋ยวนี้เด็ก
ไปผมนำแล้ว
ได้นะ เขาอยู่ฝั่งไว้นะ
เรื่องของแก
ของแก
พรุ่งนี้นะสกอร์ 3-2
วันนั้นก็เป็นสามแต้มเป็นไงล่ะ
พรุ่งนี้ 3-2 มาดู
อย่ามาอย่ามา
ใครเยือนใครเยือนกัน
ไปชนะ
ใคร
แมนยูชนะ 3-2
ถูกต้อง
ไปดู
ไม่จริง
ถูกต้องแมนยูต้องชนะ
เอาตกกันตกกัน
ลิเวอร์เหรอ
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ไม่ได้นะไม่ได้นะลิเวอร์พูลอ่ะ
เฮ้ยลิเวอร์พูลมีคนเยอะกว่า
เขากลางๆเราจะอยู่ตรง
ยูมันยู
มันยู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เด็กหง
ปีศาจแดงปีศาจแดง
แรง
อยู่ตรงข้ามไป
เออไม่มี
ทำไมถอดเสื้อที่จะเชียร์แมนยู
เฮ้ย
ปีศาจ
เชียร์แมนยูเหมือนกัน
พี่เกลียดแมนยูแต่พี่เกลียดคนเชียร์
พี่ปอยเอ้ยพี่ปอย
จริงๆปากเพื่อนที่มันเป็นแฟนแมนยูนะปากมันเป็นหมาทุกคน
ขากลับ
ก็มีนะ
ก็มีถ่ายอยู่
ขากลับ
นะ
ไม่ได้ค่อยซีเรียส
ไม่ได้หรอกมุม
ลิเวอร์พูลเขารู้เขา
เป็ดแดงน่ะเหรอ
ไม่ค่อยได้ใส่ แค่ส่งข่าวรอบเดียวไง
กลับบ้านเถอะว่าเขา
ไอ้ยิ้ม
กลับบ้านเถอะ
กลับมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนเดี๋ยวแฟนผมมาลุม
ไม่ต้องไม่ต้องไปกินข้าวด้วยกันเลย
กลับมากลับไม่รู้เรื่องหรอก
ดีใจที่ไม่เสียใจ
มาที่แล้วถ่ายค่ะ
ไม่เคย
เชียร์เหมือนกัน
นี่เขาถ่ายกันเนี่ย
ทำสองแผนกเลยพี่
ดูได้ดูครึ่งแรกอ่ะที่โดนยำ3-0อ่ะ
อะไรกันนี่เขาถ่ายกันอยู่ฉันไม่เคยแต่อยากจะถ่าย
โคตรมันเลยอ่ะ
ไม่เคยถ่ายกลับ
มันมายิงสองสุดท้ายอ่ะ
ถ่ายกลับ
ปตทใช่ไหมปตทระยอง
ไม่ไม่แบงคอก
ปตทระยองมันกว่าอีก
ไม่ได้ดู
ไปดูนัดนั้นโดนยิงครึ่งแรก3-0
พ่อพี่ดูทุกแมตช์เลยอ่ะที่สนาม
หรอ
อยู่ใกล้บ้านนี่
ไม่ไปดู3แมตช์ได้
พ่อพี่ซื้อตั๋วฟรีเลยอ่ะ
ไบร์ท
ทุกแมตช์
พี่ยะบอกถ่ายหน่อย
ถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก่อนกล้องพี่หายไปแล้ว ตั้งนาน
ไม่ช่วยแสดงเป็นหุ่น5 นาที
โฟกัสยาก
แสดงเป็นหุ่น5 นาที
หมาน้อย
เออ
ได้ยังพี่ยะ
มาไอซีดิ
ไบร์ทไม่ได้พี่ยะไม่ได้
ไอ้รอบ เย่ น่ารัก
ไปพี่สีขอยิ้มหวานหน่อย นี่คือหวาน
ยิ้มหวานใช่ไหม
เอาน้ำตาล
น้ำตาลป้าย
ได้ข่าวว่านั้นน้ำมะนาว
ชามะนาวมันไม่หวานปะ
ไหนอะยิ้มยังอะ
หวานแย่แล้ว
น้ำหวานติดปากไง
ข้างในมันหวานข้างใน
พี่สีบอกคิดถึง
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ทำท่าหมาน้อย
ทำท่าหมาน้อย
ต้าอะไรมา
ทำท่าหมาน้อยอ่ะหมาเหมือนหมา
เหมือนหมา
เออเอาเขินละ
ตรงนี้สว่าง
มันเป็นผีหรือเปล่าไว้ครับ